สวัสดีครับผมวันนี้มีเมนูปลาแล้วครับผมจะไม่ปลากระพงครับผมหนึ่งมะนาวครับผมติดตามชมต่อไปครับ ล้างคือเขาครับ ล้างทำความสะอาดครับผม ครับผมล้างแล้วแล้วครับผมก็ถึงมันเช็ดเล็ดน้ำคือเขาครับผมต้องมาปลาครับผม เดี๋ยวจะมาครับ ผงนัวครับ รสดีครับ ครับผม ข้าวข้าวมันเข้ากันครับผม ครับผมเข้ากันแล้วครับผมเดี๋ยวเอาขิงที่เราหั่นไปครับผม ครับใส่มันเลยครับยัดกับท้องมันครับผม ยัดหลายๆเลยครับ ถึงท้องอันเนี้ย ครับผม เอาให้เครื่องราดกันครับผม ครับผมเครื่องเขาก็มีบักพริกเขียวพริกแดงครับผม กระเทียมครับผม ขิงครับบักนาวครับผม น้ำกระเทียมดองครับผม ครับผมน้ำกระเทียมดองครับ ซีอิ๊วขาวครับ ผงนัวครับผม น้ำตาลครับ ครับผม พริกเขียวพริกแดงครับผมกระเทียมครับ ตามด้วย น้ำมะนาวครับผม ครับผมขิงครับ ครับผมคนนุ่งเขากันครับผม ครับผมนี่น้ำราดของเขาครับผม ครับผม เขาเราพักไว้ครับ ครับผมปลาที่เราหมักไว้ครับผม ใส่จานนะครับ ใส่ซึ้งเลยครับ ครับผม ปรุง หนึ่งนะครับแบบนี้ ติดตามชมต่อไปครับผมอีกสิบนาทีครับผมจะเป็นยังไงครับผม ครับผมสิบนาทีผ่านไปครับผมมาเบิ่งกันครับโอ้ สุดยอดเลยครับผม ผักนาวครับ ใส่ลงไปเลยครับผม ครับผม น้ำราดของเราครับผม ใส่ลงไปเลยครับ จวดจวด ครับผมราดไปแล้วครับผมรออีกสิบห้าที่ครับผม เอาขึ้นได้ครับผมพร้อมเสิร์ฟครับ สิบห้านาทีผ่านไปครับผมมาเบิ่งกันครับ โอ้ หอมครับขนาดครับผม อืมครับผม ผักซีโห้ยเลยครับแบบที่เนี่ย พร้อมเสิร์ฟครับผม อืม